สวัสดีพี่น้องครับสายสายกันเนาะมื้อนี้ก็มาแจ้งข่าว พี่แจ้งข่าวน้องครับสำหรับคอนเสิร์ตกลุ่มปิด การกุศลมิตรภาพสองฝั่งโขงครับ จัดโดยครับ เสือบายมันม่วนเอนเตอร์เทนเมนต์กับทีมงานพี่น้องครับลุงตีป้าเทียว น้องจงศิลป์และที่ปรึกษาอีกหลายๆท่านครับก็ถือว่าขอบพระคุณพี่ ขอบพระคุณน้องครับตอนนี้บัตรครับพี่น้องเนาะ บัตรก็เดินทางมาถึงณวันนี้ครับ ณวันที่ยี่สิบห้าครับ หนึ่งพัน หนึ่งพันยี่สิบใบพี่น้องครับโอ้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อพี่น้องครับเอา ครับเสือบายมันเซเมนครับก็เดินหน้าต่อกับทีมงานพี่น้องในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ เงินส่วนหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เขาก็ได้ไปมอบให้กับ ผู้ด้อยโอกาสพี่น้องครับก็ถือว่ามันเป็นคอนเซปต์ในการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้คือคอนเสิร์ต การกุศลพี่น้องครับ ก็ถือว่าขอบคุณพี่น้องครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางครับเปิดจองบัตรจองปี้ไปเรื่อยครับ ครับกับฝากพี่ฝากน้องครับดูแลครับสนับสนุน กาแฟคั่วหม้อดินเสือบายมันม่วนน้ำพี่น้องเด้อฝากน้ำพี่น้องครับมีแบบบดครับกับแบบเม็ดครับพี่น้องครับ ราคา ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบคะแนนพี่น้องครับเนาะ ครับสองร้อยห้าสิบกรัมพี่น้องอันนี้ยังไม่รวมค่าส่ง สี่ถุงขึ้นไปครับพี่น้องครับสี่ถุงขึ้นไปกับสิบ่ได้ ครับไปส่งฟรีครับพี่น้องส่งฟรีให้พี่น้องไปเนาะเป็นกาแฟที่หอมพี่น้องครับ ผมก็กินทุกวันครับก็ถือว่าสุขภาพ ก็ดีขึ้นพี่น้องครับจากน้ำหนักผมเป็นเบาหวานพี่น้องเนาะ ผมเป็นเบาหวานนี่ครับน้ำหนักแต่ก่อนนี่ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ครับพี่น้องสุขภาพก็ดีขึ้นขึ้นมาที่ เจ็ดสิบกิโลแล้วพี่น้องครับตอนนี้ครับน้ำหนักก็ ถือว่า ขาสุขภาพก็ดีขึ้นหลายพี่น้องครับก็แสดงว่าลดน้ำตาลได้บำรุงหัวใจครับพี่น้องกาแฟมีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ แต่เราต้องดื่มกาแฟดำพี่น้องก็จะผสมอย่างอย่างอื่น ครับผมดื่มกาแฟดำมาครับตลอดพี่น้องก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับ ขอบคุณลูกค้าครับ ผู้ใจดีเนาะหลายๆท่าน ครับลูกค้าประจำครับก็ถือว่าขอบพระคุณ หลายๆครับพี่น้องเนาะของกลุ่มเฮาก็ถือว่าเฮามาจัดคอนเสิร์ตกันนี้เป็นคอนเซปต์ครับผู้สนับสนุน หลักก็คือ ครับ สนับสนุนหลักก็คือเสือบายวันม่วนครับกาแฟคั่วหม้อดินเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ เฮาได้เปิดจองบัตรจองปี้ครับเมื่อเช้าเฮาก็ขึ้นมาแล้วครับศิลปินรับเชิญครับพี่น้องศิลปินรับเชิญก็มี หนูบน สุวิมลพี่น้องครับกับวงดนตรีออกัสซาวกับนำโดยสายเนื้อไทย เด ชัยพลพี่น้องครับแปดแสนเศร้า ก็ถือขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆครับ เจ้าแล้วก็มี เรากำลังดำเนินการพี่น้องเนาะผมกำลังดำเนินการครับ ศิลปินรับเชิญครับพี่น้อง อีกคนหนึ่งครับพี่น้องจังบ้านบอกพอมันบ้านได้สมบูรณ์ครับเราเดินเอกสารอยู่พี่น้องครับ ผมเดินเอกสารอยู่ครับให้ เอกสารสมบูรณ์แล้วผมจะมาประกาศ ให้พี่ให้น้องทราบบ่โดนพี่น้องครับบ่โดนหรอกครับพี่น้องจะได้ประกาศให้พี่น้องทราบ ให้พี่น้องฮู้เด้อครับพี่น้องถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ ศิลปินรับเชิญท่านนี้ ครับพี่น้องก็สิรู้ครับถ้าเอ่ยชื่อเนาะ ตอนนี้เขาเอ่ยชื่อบ่ได้เพราะเขาบ่ได้ ยังบ่ได้เป็นทางการพี่น้องเนาะครับเอ่ยชื่อไปแล้ว มันบ่ได้เป็นทางการพี่น้องก็สิ เข้าใจผิดดีครับ ถ้าเป็นทางการเอกสารเรียบร้อยเมื่อไหร่พี่น้องครับผมจะมาประกาศเลยน้องเต้ประกาศในไลฟ์สดเลยพี่น้องเนาะก็ถือว่าขอบพระคุณ พี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ ครับถือว่าศิลปินรับเชิญท่านนี้ ครับต่อไปเขาขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับเป็นการสนับสนุนด้วยดีเสมอมาครับก็ฝากพี่ฝากน้อง จองบัตรจองปีเด้อพี่น้องซอยกันพี่น้องครับ ซอยกันเดินหน้าเรื่อยๆครับผมก็สิไป ขับหาตลาดครับโทรหาพี่หาน้องครับ เพื่อซอยดันยอดบัตรยอดปีให้ถึงครับเนาะให้เขาอยู่ได้ครับพี่น้องเขาจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็ถือเป็นคอนเสิร์ตการกุศล ครับและได้ส่วนหนึ่งก็ไปมอบให้ผู้ได้โอกาสครับ หลังจากเขาสินั่นเขาก็สิบอกพี่บอกน้อง ขับมาเกิดในไลฟ์สดพี่น้องเนาะว่าเออไปบริจาคก็เด้อครับไปผู้ได้โอกาส อยู่ไสเนี่ยจะบงจะบาทก็สิบอกพี่บอกน้องไปครับเราทำเป็นการกุศลพี่น้องเนาะก็ถือว่าเขาต้อง ครับเฮ็ดให้ครับเป็นการกุศลให้พี่น้องเห็นนำครับเฮาสิบ่ บิดบังพี่เป็นน้องเนาะก็ถือว่าจากครั้งนี้ครับครับ ขอบคุณพี่คุณน้องครับถ้าได้ยอดหลายๆทะลุเป้าเฮาก็ได้เฮ็ดหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับก็เฮ็ดตาม ครับ ต่อไปเรื่อยๆครับ ครับสำหรับ ครับ เอกสารต่างๆครับที่ผมดำเนินการอยู่ก็ถือว่าอย่าบ่โดนพี่น้องครับคงสิแล้วเสร็จเนาะ ก็ถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับนักร้องรับเชิญ ครับคนที่ ต่อจากหนุ่มบนสุยมนตอนนี้เขายังประกาศบ่ได้ครับ ถ้าประกาศไปครับพี่น้องก็สิรับรู้ครับเมื่อพี่น้องเนาะก็ถือว่าเขาบ่ได้สมบูรณ์แบบ เราก็ยังไม่ประกาศพี่น้องครับ ก็ถือเขาจะคุยกับพี่กับน้องไปเรื่อยๆแจ้งพี่แจ้งน้องขายบัตรกายพี่ไปเรื่อย ขอบคุณเป็นอย่างสูงเด้อพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนมา ด้วยดีครับพี่น้องถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ บัตรทุกใบ หัวใจทุกดวงครับเขาก็ถือว่าบัตรครับราคาพี่น้องเนาะ บัตรราคาเก้าสิบเก้าคะแนนพี่น้องครับบัตรราคาเก้าสิบเก้าคะแนน บ่หลายครับพี่น้องมาซอยกันมาซอยกันครับพี่น้องครับ ซอยให้กลุ่มปิดกันนี่ให้ครับ ครับให้ราบรื่นไปด้วยดีเนาะให้ประสบผลสำเร็จครับพี่น้องถือว่าขอบคุณ หลายๆครับ นี่เขาก็ทักทายพี่น้องไปเรื่อยครับพอนี้คลิปสั้นๆครับ ครับ คอนเสิร์ตกลุ่มปิดครับการกุศลมิตรภาพสองฝั่งโขงบัตรราคาพี่น้องเก้าสิบเก้าคะแนนได้พี่น้องเด้อ บ่ได้สูงพี่น้องครับเพราะพี่น้องเป็นไปได้ครับ ศิลปินรับเชิญก็คุ้มค่าพี่น้องครับ หนูบนสุยมนต์ครับพี่น้องเนาะครับถือว่าบ่มันธรรมดาวงของกัดเศร้านำโดยสายเลือไทยเดชัยพลพี่น้องครับแปดแสนเศร้า ก็ถือว่าขอบคุณบีขอบคุณน้องอะไรครับเนี่ยคือศิลปินรับเชิญ เราอีกศิลปินอีกท่านหนึ่งพี่น้องครับ เราก็ยังไม่เปิดเผยเนาะเอากำลังเดินเรื่องเอกสารครับให้มันแล้วครับตอนนี้เขาก็ถือว่าอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการครับอีกบ่โดนบ่นั่นพี่น้องเนาะ ครับเอกสารก็สิ เรียบร้อยออกมาก็จะมาประกาศให้พี่น้องรู้ครับ คอนเสิร์ตนี้ จะได้ศิลปินคนนี้มาครับพี่น้องม่วนกุ๊บแน่นอนเอาพี่น้องเนาะม่วนกุ๊บแน่นอนครับก็ถือว่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ ผมพยายามเต็มที่พี่น้องครับพยายามเต็มที่ครับที่จะเดินเรื่องครับ ให้ศิลปินท่านนี้มาให้ได้พี่น้องเนาะก็ถือว่าเราได้ติดต่อประสานงาน เอียงเรียบร้อยครับอยู่ระหว่างการดำเนินงานให้เสร็จแล้วเสร็จนะพี่น้องถือว่าขอบคุณพี่ ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ เราก็สิเดินหน้าไปเรื่อยๆพี่น้องเดินหน้าไปเรื่อยๆครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเป็นอย่างสูงครับ ครับผมในนามเสียบายวันมวลครับก็ถือขอบคุณพี่คุณน้องครับเป็นผู้จัดเนาะ เราจัดคอนเสิร์ตกันครั้งแรกครับพี่น้องเนาะเป็นชายนิติบุคคลเองจากคอนเสิร์ต พี่น้องครับทักเข้าไปเด้อครับ เพจวันมวลเอ่อเพจเสือบายวันมวลเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ ครับธนาคารกสิกรไทย ครับเลขที่บัญชีก็ได้ขึ้นครับพี่น้องเนาะ บัญชีห้างส่วนจำกัด เสือบายม่วนอินเตอร์เทนเมนต์ครับพี่น้องเนาะก็ถือว่าเขาจัดในนามนิติบุคคล ก็ถือว่าขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง เป็นอย่างสูงครับเอาไว้ที่พี่น้องครับชินสันครับผมครับ